จุฬาราชมนตรี เปิดป้ายสถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล ณ เขาพระยาเดินธง พร้อมประกาศขึ้นเดือนใหม่ของปฏิทินอิสลาม หลังพบดวงจันทร์ฮิลาล ขึ้นบนขอบฟ้าณเขาพระยาเดินธง เวลา 15:30 น.ของวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ที่เขาพระยาเดินธง ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายสถานที่ดูดวงจันทร์ ฮิลาล เขาพระยาเดินธง จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอภิสิทธิ์บุญรอด ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดทุกมัสยิดในจังหวัดลพบุรี ให้การต้อนรับ เนื่องจากพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช 2540 มาตรา 35 วรรค 11 ได้ให้คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดดูดวงจันทร์และแจ้งผลต่อคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด พิจารณาสรุปผลการดู แล้วรายงานไปยังจุฬาราชมนตรี เพื่อออกประกาศแจ้งผลการดูดวงจันทร์ เพื่อที่จะกำหนดวันขึ้นเดือนใหม่ของปฏิทินอิสลาม และวันสำคัญของศาสนาตามอำนาจหน้าที่ด้วยเหตุนี้ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี จึงได้เริ่มที่จะปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อย่างจริงจัง ให้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง จึงได้ติดต่อกลุ่มดาราศาสตร์อิสลามฉบับชาวบ้าน มาทำการอบรมพื้นฐานทางดาราศาสตร์ และการดูดวงจันทร์ฮิลาล หรือจันทร์ขึ้นเสี้ยวแรกเบื้องต้น ให้กับคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี และหลังจากการอบรม 2-3 วัน จึงได้ดำเนินการหาสถานที่ในจังหวัดลพบุรี ที่เหมาะสมในการดูดวงจันทร์จนได้มาพบกับสถานที่นี้ คือเขาพระยาเดินธงสำหรับการจัดงานเปิดป้ายครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องมุสลิม ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามประกาศของจุฬาราชมนตรี ที่สั่งให้มาดูดวงจันทร์มาร่วมดูด้วยกัน ณจุดหรือสถานที่แห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน และเพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามชุนนะของท่านศาสดามูฮัมหมัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล และเพื่อพี่น้องชาวไทยในพื้นที่นี้และทั่วไปได้รับทราบว่ามีพี่น้องชาวมุสลิมมาทำกิจกรรมอย่างนี้ได้ทุกเดือน และท้ายสุดเพื่อให้หน่วยงานของราชการและองค์กรทางศาสนา มีความเชื่อมสัมพันธ์อันดีต่อกัน ทั้งนี้จุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรีนะครับได้ร่วมกันนั่งดูดวงจันทร์ฮิลาลขึ้นบนขอบฟ้า ปรากฏว่านะครับมีผู้เห็นดวงจันทร์เวลา 18:15 น.ณ เขาพระยาเดินธงจังหวัดลพบุรี จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า วันที่ 1 ของเดือนยะมาดินอาเคร ฮิจเราะห์ศักราช 1446 ตรงกับวันอังคารที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ครับ
ส่วนด้านขวาของ ท่านจุฬาราชมนตรีนะครับจะ